สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมเอาตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคกับเซียนส่องคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
ได้ความฝันของพ่อเถียงนาเฮี้ยนมาแล้วคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
สำหรับ FC คุณพ่อคุณแม่เนาะที่ค่อยตามเลขของพ่อเถียงนาเฮี้ยนนี่ห้ามพลาดเด็ดขาดคุณพ่อคุณแม่
จ้ะ
กดไลค์กดแชร์ให้บุญนำโชคนะครับผมกดไลค์กดแชร์กันออกไปเด้อคุณพ่อคุณแม่ สำหรับ FC เนาะคุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามมานี่ก็สิรู้ดีว่าความฝันของพ่อเถียงนาเฮี้ยนเนี่ย เพิ่นสุดยอดอีหลี ฝันเป็นออกฝันเป็นออกว่าสั่น
ค่ะ
มื้อนี้บุญนำโชคอะไปได้มาแล้ว จังใดสิเว้าให้ฟัง
อืม
เว้าถึงงวดที่ผ่านมาก่อน งวดที่ผ่านมาของพ่อเนี่ยอิหยังก่อนฝันว่า ย่างไปไสก่อนศูนย์อาหารบ่ แล้วมีแม่ยิ่งมามักน่ะนะ
จ้ะ
บ่ว่าสิเป็นคุณหมอนะครับ
จ้ะ
เป็นเจ้าของร้าน
ค่ะ
แล้วก็เป็นเจ้าของศูนย์อาหาร
แมน
หลายท่านหลายคนเนาะคุณพ่อคุณแม่หลายท่านหลายคนได้คอมเมนต์ไว้นะครับส่วนมากคอมเมนต์น่ะเลขติดซีกันทั้งนั้น
แมนจ้ะ
นะครับ คือสังเกตได้ง่ายๆเนาะคุณพ่อคุณแม่สังเกตได้ง่ายๆว่าความฝันของพ่อเนี่ย ถ้ามีอันใดเป็นจุดเด่น
ค่ะ
ในความฝันนั้น เลขนั้นต้องมา
อ่า
เลขนั้นต้องมาละตัวนึงน่ะ
ก็คือแบบสำหรับผู้ใดที่เป็นสายเมื่อยสายแลนมาถอดที่เธอสิบอกเนี่ย
แมน
ให้จับจุดประเด็นนั้นให้ได้
แมน
ตัวเลขที่มันชัดเจนเนี่ย จังได้ไม่ต้องมาอย่างหน่อยๆตัวหนึ่งนี่มาแน่นอน
มาแน่นอน
เอ
สำหรับ FC คุณพ่อคุณแม่ที่มักเอาไปวิ่งเอาไปลูดนี่
อ ค่ะ
ที่เด็ดเลย
แมนจ้ะ
นะครับถ้าบ่เชื่อบุญนำโชคกลับไปเบิ่งคลิปของงวดที่ผ่านมาเนาะของพ่อเถียงนาเฮี้ยนใด
จ้ะ
นะครับผมอ่ะ ที่ผ่านมาก็ผ่านไป
แมนจ้ะ
สำหรับความฝันใหม่นี่จังใดเดี๋ยวบุญนำโชคจะเว้าให้ฟัง
อืม ตาโดดดิ
สิเว้าให้คือๆเลย
<laughs> ให้แบบว่าเปรียบเสมือนว่าเป็นความฝันของตัวเองเลยก็ว่าได้
เอาง่ายๆว่าสิเว้าคือก็พ่อเป็นเว้าอีก
โอ้ยก็สิโพดโพดอะไรเถาะคือโมเมนต์เจ้าของไอ้ความฝันก็ได้
เอาปานนั่นล่ะ
อ่า
มันค่อยคักเนาะคุณพ่อคุณแม่
อ่า จ้ะ
เอา บาดนี้ก็สำหรับความฝันใหม่เนาะความฝันพ่อนี่ ประจำงวดวันที่16เนาะ
ค่ะ
16 กันยายน 2567เด้อคุณพ่อคุณแม่
จ้ะ
พ่อเพิ่นฝันว่า พ่อเนี่ยได้ออกไป หาป่ากับหมู่กับพวก
อื
นะครับ
ม
ไปว่านแหอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่
จ้ะ
สังเกตได้ง่ายๆนะครับพ่อนี่ฝันเกี่ยวกับหาปูหาป่าเนี่ย
จ้ะ
ฝันดูดู นะครับเทื่อนี่เด้อคุณพ่อคุณแม่เทื่อนี่ฟังบุญนำโชคเว้าดีๆนะครับแล้วตีมาแล้วก็คอมเมนต์ไว้
ค่ะ
นะครับถ้าบุญนำโชคมักนำเซียนส่องมักนำสิได้ไปหยิบไปจับนำกัน
จ้ะ
ถึงใส่แล้วก็ล่ะ
ไปหาป่า
ไปหาป่า บัดนี้พากันหาไปหาไปเนาะผู้นั่นก็ได้ผู้นี้ก็ได้ พ่อก็ได้ปลาแล้วดิในความฝันพ่อนะ
ค่ะ
เห็นพ่อบอกว่าเพิ่นได้ปลามาแล้ว2ถุงปุ๋ย
อืม
ได้หลายนะคุณพ่อคุณแม่
สองกระสอบสองถุงปุ๋ยแล้ว
แม่น2กระสอบ2ถุงปุ๋ยนะครับเป็นปลาร่วมมาสั่นพ่อว่านะ
อ๋อ ค่ะ
เป็นปลาร่วมอยู่ในกระสอบนี่2ถุงปุ๋ยนี่
จ้ะ
เต็มอัดยัดเลยคุณพ่อคุณแม่
เต็มกระสอบเลย
เต็มกระสอบเลย
อ๋อ
บาทนี้นะพ่อบอกว่า คือความหมายพ่อบอกว่าพ่อสิพ่อแล้ว
จ้ะจ้ะ
พ่อสิพ่อแล้วแต่ว่าแหนี่ แหมันได้ขึ้นแล้วนะคุณพ่อคุณแม่มันได้ขึ้นบาแล้วแหนี่
โอ้ตั้งทางคือจังสิว่านแล้วแต่ว่าในใจนี่คือจังว่าอุ้ยสิพ่อแล้วล่ะพ่อได้หลายแล้วอหย่างประมาณนี้
แม นก็เลยว่า ไหนๆบาทสุดท้ายนี่วานเล่นก็น่าว่าสั่น
ค่ะ
บาทนี่พ่อก็ห้าวว่าสั่นพ่อว่าในฝัน
จ้ะ
เวียงลงไปแบบ บ่ได้หวังอีหยังเด้อคุณพ่อคุณแม่พ่อว่าเวียงลงไปบ่ได้หวังอีหยัง
ค่ะ
บาทนี้นะ ก็เลยมุดลงไปดิบัดนี้มุดลงไปงมนะ
จ้ะ
ได้ปลาคอใหญ่
อื
ปลา
ม
คอนี่โตบักใหญ่เลย ปลาช่อนนะคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
ได้ปลาช่อนตัวใหญ่มากพ่อบอกว่าโตนั้น ห่วยหลายกิโล
ป๊าดอุ้มเลยบ่อุ้มขึ้นมาเลยจังสิบ่
นะครับ ใช่พ่อบอกว่าอุ้มขึ้นมาเลยคือพ่อจับได้ปลาคอตัวนั้นแล้วมันบอกคุณพ่อคุณแม่มันฆ่าแหนะอุ้มขึ้นมาเลยบ่สนใจตัวอื่นเลย
จ้ะ อ
อุ้มขึ้นืมาเสร็จบาดนี้นะดีใจแห้งโอ้ยกลับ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 ว่าซั่น
ม โอ้
ความหมายสิกลับบ้านแล้วนะ อุ้มข้าแหกลับบ้านเด้งแบกเอาปลา2กระสอบกลับบ้าน
จ้ะ
เอาไปให้เมียเพิ่นบอก
จ้ะ
คั่วอย่างดีคุณพ่อคุณแม่ปลาที่ได้มาน่ะเอาไปคั่วนะครับ <laughs> โอ้ย
หัวลอยยังมาดิ
จักสิว่าจังไดความหมายเดียว ทั้งสิเว้าไทยเว้าลาวผสมกันคุณพ่อคุณแม่
เอาไปแผ่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นี่คือภาษาบ้านเฮาเนาะคุณพ่อคุณแม่เอาไปคั่วมันบอก โอ้ยเซียนส่อง <laughs> เซียนส่องความสิภาบุญนำโชคเป็นบ้าแล้วบัดนี้
ภาษากลางมากเลย
เอาไปแล่นั่นล่ะ
อ๋อโอเค
คุณพ่อคุณแม่คือพ่อนี่ได้ปลานะครับเพราะว่าสิเป็นปลาคอใหญ่หรือว่า ปลาที่อยู่ในกระสอบเป็นปลาร่วมนะ
จ้ะ
เอาไปคั่วเอาไปแล่นะคุณพ่อคุณแม่หมักเกลือไว้อย่างดี
อ่า
หมักอ้อมป้อมไว้อย่างดีนะครับเตรียมเฮ็ดกินนะ
ค่ะ อ
นืี่ความหมายนะ
ม
คือฟังไปฟังมาฟังพ่อเว้านี่ฟังไปฟังมาบทสรุปนี่ คือตีง่ายๆคือเลขอยู่ในความฝันพ่อเลย
โอ
นะครับเพราะว่าห้ยังหูบ่คือได้ปลาได้หยังกลับมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
มาเฮ็ดไว้เรียบร้อย
จ้ะ
นะครับแพหมักไว้หมักเกลือไว้เรียบร้อยเตรียมหนึ่ง ส่วนสิเอาไปตากแห้งส่วนสิเอาไปเฮ็ดปลาแดกส่วนสิเอาไปต้มไปแกงหยังก็คือเตรียมไว้แล้วคือพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานคุณพ่อคุณแม่
อืม
มันอยู่ตรงนี้
สิหมายถึงว่าเลขมันอยู่แล้วบ่ฮือบุญนำโชค
เลขพ่ออยู่ในความฝันนี่เลย
โอ้คือมันสิบ่หนีไปไสในความฝันนี่ว่ามันถูกแล้วล่ะไป
แมน
ถ้าสิตีอันสุดท้ายเนาะสิตีแบบช็อตสุดท้ายคือ
แมน
ได้เอาปลานี่ไปเตรียมการสิกินนะ
แมนแมน
เออเฮ็ดให้เรียบร้อยจังซี่น่ะ
แมนนี่ล่ะ
อื
เดี๋ยวเอาสิ
ม
เดี๋ยวจากที่ว่ามาเนาะบุญนำโชคจะสรุปสั้นๆให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
สิสรุปสั้นๆให้ฟังบางคนก็อาจสิฟังเพื่อนไปแล้วลืมคิดเนี่ยนะค่าเบิงตะบุญนำโชคกับเซียนส่องหัวนะครับ
ค่ะ <laughs>
คือสรุปเฮียนึงเนาะพ่อนี่ออกไปหาปลากับเพื่อนๆนะครับ
ค่ะ
บาดนี้ก็คือว่า เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วพ่อได้ปลาหลายแล้วนะครับปลาเต็มกระสอบนะครับเต็มถุงปุ๋ยเนี่ยได้มาแล้ว2ถุงปุ๋ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับบาดนี้กาว่าสิว่านเทือสุดท้ายก่อนสิกลับบ้านเนี่ย มุดลงไปนะครับ ได้ปลาคอใหญ่ขึ้นมาคุณบอกคุณแม่ปลาคอใหญ่ตัวใหญ่เลยอุ้มเอาปลาคอขึ้นมานะครับแล้วก็แบกปลาอีก2ถุงปุ๋ยเนี่ยกลับบ้านนะครับไปให้ภรรยานะครับทำหมักไว้เรียบร้อย
ค่ะ จ้ะ
นี่พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานนั่นละสิตีเป็นเลขตัวใดนี่คุณบอกคุณแม่จุดสำคัญมันสิอยู่ป่า2ถุงปุ๋ยบ่2กระสอบบ่หรือว่าสิอยู่ปลาคอตัวใหญ่
อื ม ค่ะ
จำได้บ่งวด งวดใดเนาะ82บ่ งวด82บ่ ที่พ่อว่าต้มปลาคอน่ะคุณพ่อคุณแม่
อ๋อ ที่ว่าอันหัวปลาคอสองหัวหั่นน่ะบ่
แม่น
โอ้ขั้นปลาคอนี่ ไม่เป็นแปดเนาะงวดนั้นเนาะอุ้ยตัวบนออก
อิหยัง
867ดิบัดนี้มีเจ็ดคือกันนี่บาดนี้
นั่นละนี่ละต้อง เขาเชิญมาจากไหนต้องให้คุณพ่อคุณแม่นี่ซอยกันคอมเมนต์มานะครับ
อืม
บุญนำโชคเชื่อว่าหลายท่านหลายคนเนาะที่ว่าติดตามเลขของพ่อเถียงนาเฮี้ยนนี่ สิตีของพ่อถือ
ค่ะ
เพราะว่าเคยตีนะครับเคยฟังความฝันที่ผ่านๆมาเนี่ยเคยรู้แล้วว่ามันเป็นในลักษณะจังได
อ่า
นะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันไว้นะครับคอมเมนต์กันหลายๆว่าความฝันที่บุญนำโชคบอกให้ฟังเนี่ยถ่ายทอดไปให้ฟังเนี่ย สิเป็นเลขตัวใด
อื
นี่ละ
ม ที่แบบชัดๆเลยเนาะถ้าสมมุติเนาะแต่ในส่วนตัวฉันน่ะ ฉันว่ามีเจ็ดเอา ปลาข้อโตบักใหญ่ปานนี้ จังได้ต้องมีเจ็ดอะขนาดเห็นต้องหัวมันซื่อยังมีเจ็ดเนาะ
8ก็ได้ ความฝันพ่อนี่ป่าของพ่อเป็นทั้ง7ทั้ง8
เออ โอ้ บาทที่นี่เอาใดดีเนาะบาทนี่
กันนั่นละคือเก่า
หึ
เธอกับฉันบ่ต้องตีหรอกให้คุณพ่อคุณแม่เพิ่นตีดีกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวพ่อเขาเว้าไปจังซี่บุญนำโชคเว้าไปเซียนส่องเว้าไปจังซี่มันสิเป็นหลายเลขหลายเบอร์
อื
ให้คุณพ่อคุณแม่ตีมาเลย
ม ค่ะ
นะครับคือสิถาอ่านดูซะดิบุญนำโชคกับเซียนส่องเนี่ยสิถาอ่านดูแล้วสิถาเบิ่งคัน
ถ้าลอกการบ้านบ่เฮานะ
แม่นถ้ามักนี่ก็คือ จัดชุดใหญ่
จ้ะ
นะครับเพราะว่าเลขของพ่อนี่บ่ธรรมดาแล้วนะครับความฝันของพ่อนี่บ่ธรรมดาแล้ว
อืม ว่ามันโอ้ยเขาทุกงวดดิ
เอาทุกงวด
ตั้งแต่เบิ่งมานี่มีผู้โชคผู้หมานเนี่ยขนาดงวดเมื่อกี้นี่ว่า ฝันแบบตียากๆน่ะ
แม่น
ยังมีคนตีถูกเธอคิดดู
นั่นล่ะ
เออเอางวดนี้นะคะคิดว่าน่าจะตีไปในทิศทางเดียวกันหลายคนอยู่
แม่น
เนาะเดี๋ยวถ้าอ่านอยู่นะคะผู้ใดตีว่าจังไดหรือเคยฝันในลักษณะนี้แม่ก็เคยได้หอบเด้อปลาข้อนี่มันออกเลขนี่โลดมันออกเลขนั่นโลดกะคอมเมนต์มาบอกกันนะคะเนาะ
ครับ เนาะเอา ก็ เบิดแล้วดิบัดนี้แนวเว้าคุณพ่อคุณแม่ จังใดกา ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปเด้อคุณพ่อคุณแม่ฝากกดไลค์กดแชร์บุญนำโชคแม่ทุกๆคลิปนั่นล่ะ
ค่ะ
จังใดกาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวมีข่าวสารดีๆก็จะมาแจ้งคือเก่าคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังแล้วครับจังใดได้เจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ